Esta parte de mi vida
นี่จะเป็นฟ้าฟ้าหัวเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำฝนแบบว่า เอ่อแบบว่า น้ำฝนอยู่ทางก้อนเมฆอยู่เทิงฟ้า แล้วแบบบัดนี้อันมันจะหัวแบบว่ามันจะหัวลงมา ปกติมันจะตกเป็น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 ฝนตกเนาะตกเป็นฝนตกแล้วก็อันมันกระจายไปทั่วทุกบ่อนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมันมันจะแตกต่างแบบว่า มันจะหัวลงมาแต่เฉพาะจุดเดียวแบบนี้เออ ตัวนี้มันมันมันจะบ่ได้มีอันให้เราเห็นตลอดเนาะมันจะมีบางครั้งบางคราวที่แบบเขาเอิ้นว่าฟ้ารั่ว แต่กี้เคยเห็นอันแต่กี้เคยเห็นเคยยินคนเฒ่าคนแก่เว้าให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยวนี้มาเห็นตัวจริงเลยแบบนี้เออ เออมันมันจะจะตกลงมาแต่จุดจุดเดียวเลยอืมถ้าว่าผู้ใดที่ว่าเห็นแบบนี้ก็สามารถแก้เครื่องไปอาบก็ที่ว่าแบบว่าถ้าว่ามันมีอันแบบน้ำฝนลงมาแบบนี้ก็ก็ดีอยู่แต่ว่าย้านมันจะมีอันแบบว่า มีเม็ด อัน หมากตัวนั้นเนาะ <laughs> ก็เอิ้นว่าหมากมันหยัง เออตัวนี้แหละ เขาเอิ้นว่าฟ้ารั่วแท้ๆเนาะผู้ใดที่ว่าเห็นตัวนี้ก็จะเป็นบุญตา เออตัวนี้จะเป็นคลิปอืมคลิปสองสองคนนี่อาบอย่างมีความสุขเนาะ มาเห็นแล้วก็จอดจอดรถลงมาแล้วก็อาบ <laughs> น่าฮักอยู่เออ อาบมามันตกลงมาแห้งเด้เจ็บเด้ <laughs> มันจะเจ็บเลย เออเนาะ เป็นบุญเป็น เป็นบุญตาที่ว่าได้เห็นเนาะผู้ใดบางคนก็จะบ่ได้เห็นดอกเอ้าขอขอบใจ